พี่โรมครับอยากให้พี่พูดถึงมหกรรมหนังสือครั้งนี้หน่อยครับการกระแสตื่นตัวคนเข้าเยอะมากเลยรู้สึกยังไงบ้างครับในฐานะนักเขียนครับ
ครับ ก็ดีใจตอนแรกก็แอบกังวลว่าจะยังมี เพราะหนังสือก็ออกมาค่อนข้างนานแล้วเนาะก็เลยแอบกังวลว่าหลายคนนั้นน่าจะมีกันเยอะแล้วนะครับแต่ว่าก็ยังเห็นว่าคนจำนวนมากก็ยังมาแล้วจริงๆวันนี้เนี่ยผมทราบว่า ในศูนย์เศรษฐกิจก็มีอีเวนต์หลายอีเวนต์เนาะ ที่มันทับกันอยู่แต่ก็ยังแสดงให้เห็นว่าคนจำนวนมากยังสนใจในเรื่องของหนังสือ ผมคิดว่าอันนี้แหละมันคือจุดเริ่มต้นที่ดีที่ความรู้เนาะจากหนังสือจะไปสู่คนจำนวนมากหลายคนเดินทางมาจากต่างจังหวัดเพื่อมางานมหกรรมหนังสือผมก็คิดว่าการที่คนไทยสนใจเรื่องงานหนังสือเยอะๆสนใจหนังสือเยอะๆเนี่ยมันเป็นสิ่งที่ผมคิดว่ามันคือความหวังอะของประเทศที่เราจะมีองค์ความรู้ต่อยอดในอนาคตก็ขอให้งานหนังสือประสบความสำเร็จนะครับแล้วก็ขอให้งานหนังสือมีตลอดไปนะครับเป็น เหมือนกับแสงเทียนที่จะส่องปัญญาส่องให้ความมืดนะครับที่เป็นอวิชชานะครับให้หายไปจากสังคมไทยนะครับ
ครับพี่ขอบคุณครับพี่
ขอบคุณครับขอบคุณครับ